ตัวน้อยๆ เฮาบ่เอาลงหลุมติ โอ้ หอยตัวหนึ่ง สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ คลิปนี้ของเราจะมายามลอบคุณผู้ชม ขอบอกภาษาอีสานละกัน มันจะได้เหมาะสมกับบริเวณพื้นนาทุ่งนาเฮา <laughs> โอ้ อาจจะสั่นๆ หน่อยนะคะเนาะ เพราะว่าบ่มีขาอันอิหยังกันสั่นเขาอะ บ่มีไม้กันสั่นอะ เฮาถือแบบมือถือเอาเลยอะนะคะ อันนี้ข้าวค่ะคุณผู้ชม ข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่ งอกงาม ฮะ ข้าวเหนียวนะคุณผู้ชม โอ้ย ไปค่ะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เดี๋ยวเฮาพามายามลอบค่ะ เว้าสดเลยเด้อเนี่ย เดี๋ยวถ้าเว้าหลายก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อว่าอย่าเว้าดูหลายเด้อค่ะเด้อ <laughs> อ่ะ เบิ่งเขาไปก่อน บรรยากาศท้องนา อ่ะ ย่างตามคนจะไปเอา จะไปยามค่ะ โอ้ย มันอาจจะสั่นเนาะทุกคน อาจจะเวียนหัว โอ้ย ถึง 1,000 ซับยามใดเฮาสิซื้อไม้กันสั่นเลย <laughs> โอ้ย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม เอ้ย มองอันนี้ฮอยหนูหรือฮอยคน แวะ แวะ ขอแวะ อย่าเพิ่งเก็บเด้อ เบิ่งนำ โอ้ย สั่น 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 ชึบ เฮ้ย เขาใส่ยังไง ใส่บริเวณน้ำไหล
เป็นน้ำ
โอ้โห ฝุ่นห้อยแลน
ชึบ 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 ดูครับ ดู ดู เออ
ว้าว
ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งน้อย นี่ก็ปูหลาย
ปูก็มี ปูเข้า ปลาก็เข้า
ลอบเด้อคุณผู้ชม อันนี้คือลอบเขาเปิดจังซั่น ลอบใหม่ๆ เลยแม่นบ่ ลอบซื้อจักบาท
ซื้อมา 80 บาท
80 บาท ยามไปจักเทื่อละลอบ
ยามไปหลายเทื่อแล้ว
หลายเทื่อแล้วเด้อ นี่ก็ปูกระโตใหญ่
คือบ่ออก
โอ้ย ปีนออกแล้ว เอาอยู่บ่น่ะ อีกระปูมันๆ ค่ะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้คือวิถีชีวิตของชาวชนบทนะคุณผู้ชม อ๋อ บ่ลง พู้นตัวหนึ่งอะ อยู่เทิงอันนั้นพ่อ อยู่เทิงมือจ้ะ ตัวน้อยโพด งอนค่ะ บ่ออกซ้ำ มีจักรอบก่อ
รอบเดียวมันเข้ารอบม่วนมันบ่เข้า
ฮะ
เบิ่งของมันลงบ่
หรือว่ามันบ่มีปลา
ปลามีอยู่ อันนี้ลงเบิด
อันนี้น้ำมันไหลมาทางนี้
ว่านี่ มื้อแรกที่จนเต็ม
เต็ม
เต็มตายวัน
ป๊าด น้ำก็น้อยๆ นึงเนาะ อันนี้ไฮ่นาปั่นเรียบร้อย มีไรแดงบ่คะ เดี๋ยวจักหน่อยไรแดงก็จะเกิด คุณผู้ชมคิดว่าเด้ รู้จักไรแดงบ่ ไรแดงตัวน้อยๆ แดงๆ บริเวณแถวนี้คือเกี่ยวข้าว อุ้ย นกพู้น เห็นกล้องแนมบ่เห็น ขาวๆ พู้น ขาวๆ พู้น อันนี้ข้าวไผนี่ ข้างหน้าเฮานี่ นี่นั่นๆๆ ตอนนั้นน่ะ อ๋อ ข้าวหยังนี่ ข้าวเหนียวบ่ ข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้า ข้าวโลละ 8 บาท คุณผู้ชม ข้าวโลละ 8 บาท เดี๋ยวสีเป็นถุงขาย คุณผู้ชม ไป ย่างนำ ย่างนำก่อนค่ะ กลับละค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปยามอีก เดี๋ยวไปยามอีกอันนึงค่ะ โอ้ ย่างสวนแดด แดดส่องตา มันสะเทือน ขอสต็อปไว้ก่อน บ่มีซ้ำ โอ้ย แต่มันก็สิเข้า มันบ่ท่วมเลย อันนี้คือตอนสมัยโบราณคุณผู้ชม สมัยนี้ยังมีบ่ ก็นี่ละติ มีบ่น้อ นี่ มีบ่
ค่อตัวเดียว
ไหน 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 บ่เห็นครับ
ค่อน้อยตัวเดียว
โอ้ หอยตัวหนึ่ง เบิดละแม่นบ่บาด ค่ะ คุณผู้ชม นี่ล่ะคือปลาที่เฮาพามาเบิ่ง ตัวน้อยๆ เฮาบ่เอาลงหลุมติ
บ่
เอ้า
ที่ก่อนจะเอา 30 ตัว
อ๋อ อันนี้คือเฮาเอาไป มีคนสั่งเลยค่ะคุณผู้ชม เขาเจ้าก็อยากได้เอาไปใส่เบ็ดบ่ ค่ะ นี่แหละคือวิถีชีวิตของบ้านเหล่ามะเขียว <laughs> พาชมบรรยากาศ บรรยากาศตอนนี้เวลา อ้าว เวลาเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 4 โมงค่ะคุณผู้ชม 4 โมงเย็น 4 โมงแลง เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะคุณผู้ชม พามาชมสวน เอ้ย ไม่ใช่ ชมนา <laughs> หากทุกคนมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มันด้วยค่ะคุณผู้ชมเด้อ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน